สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
มิกกี้ สามีเจนี่จัดงานฉลองวันเกิดพร้อมหน้าครอบครัว ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอย่างเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร และสามีหนุ่มมิกกี้ นนท์ ที่ไม่นานมานี้สาวเจนี่ได้คลอดลูกสาวอย่างน้องโนล่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา และเมื่อไม่นานมานี้ก็เป็นวินาทีสุดอบอุ่นเมื่อแก๊งนางฟ้าได้ร่วมฉลองวันเกิดเพื่อนสนิทอย่างเจนี่ในวันเกิดอายุครบรอบ สามสิบแปด ปีและล่าสุดมิกกี้ สามีของสาวเจนี่นั้นก็จัดงานฉลองวันเกิด พร้อมหน้าครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น ซึ่งงานนี้เราก็มีภาพบรรยากาศมาฝาก จะอบอุ่นขนาดไหนลองไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ